ใช่ แต่นี่คือเราเห็นด้านข้างใช่
แต่อันนี้เขาเจอละ
แต่นี่คือน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวรอเจอรอมันไหลมา
No, I will never let you go. All the world won't make me bow. It is never easy. I'll follow, I'll follow. No, I will never let you go. Give it time and we will grow.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอุ๋มอิ๋ม Channel
จารทีมครับ
ไม่เกี่ยวช่องนี้ใช่ไหม ทุกคนคะวันนี้ก็ที่ทุกคนทราบนะคะว่าอุ๋มอิ๋มกับพี่ทีมอ่ะจะได้กลับบ้านไปที่นครพนม เย
เย้
ไปเที่ยว้งานไหลเรือไฟด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ไปมั่นเขาด้วยครับ
มันอะไร
<laughs>
ว่า
มันอิ่มไงมันอิ่ม โอเคทุกคนตอนนี้รถมาแล้วนะครับที่รักเก็บเดี๋ยวผมขอตัวเก็บของขึ้นรถก่อนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันที่สนามบินนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะแม่อิ่มเอาไปสอง ทุกคนคะตกเครื่อง
ตกจริง <laughs> ตกเครื่องเนี่ย <laughs> แฟน เอ้ยเราคิดดูทุกคนคือพี่อะจองไว้อะมันแพงตั๋วแพงด้วยนะคือตกอะคือวันนี้ไม่รู้เป็นไรคือรถติดมากอะคือแบบปกติผมไม่เคยตกเครื่องนะแล้วก็ไม่เคยแบบอะไรไงขนาดเนี้ยปกติจริงคือนั่งเครื่องมาก็เยอะนะเยอะมากนะครับแต่ผมไม่เคยตกเครื่องอันนี้วันแรกเลยแล้วก็ตกกับอิบครั้งแรกด้วยเราคำนวณพลาดคือวันนี้รถมันติดมากทุกคนพี่ออกบ้านตั้งแต่6 โมงประมาณ20ป่ะใช่คือปกติมันจะทันนะครับแต่คือผมมาถึงสนามบินประมาณ8:20เครื่องออก7:55ไม่ใช่
โคตรสวยมวยเลยแต่ละคนคนเขาตกเครื่อง
แสนมากทำไงดี
ตอนนี้ก็ได้แต่กินข้าวปลอบใจตัวเอง
กินเตี๋ยวครับทุกคนกินเตี๋ยวย้อมใจ
ตกเครื่องก็เป็นว่าทีแรกต้องไปถึงนครพนมประมาณ 9:45 แล้วก็กลับไปที่บ้านเลย แต่ว่าเป็นแผนเป็นว่า ไปลงที่สกลนครแทนค่ะ ไฟออกประมาณ บ่ายโมง40
บ่ายโมง25
บ่ายอะไรนะ บ่ายโมง25หรอ
ใช่ไปออกบ่ายโมง25
ประมาณบ่ายโมง25 เออไฟออกบ่ายโมง25ก็ถึงสกลนครก็ประมาณไปบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองสี่สิบอะไรประมาณนี้
คือที่จริงอ่ะเราควรถึงตั้งแต่9 โมง
ใช่ แต่ว่าคือมันผิดแผนนะคะทุกคน
ขั้นไม่ถึงเลย
ก็ถึงบ้านพี่ก็น่าจะประมาณสัก4 โมงเลยนะคะ แต่ก็ยังทันอยู่ทันอยู่ โอเคค่ะทุกคนเราก็เช็คอินกันเรียบร้อย เดี๋ยวเข้า gate กันไปนั่งรอใน gate เนาะก็มีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งก็ไปนั่งรอใน gate กันแล้วกัน
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไป gate นะครับนะ gate ก็คือตรงที่ตรวจตั๋วขึ้นเครื่องนะครับทุกคนตรงที่เขาจะเรียกขึ้นเครื่องนะครับ <laughs> ใช่ไหมช่างมันนะทุกคนนะก็เผื่อบางคนไม่รู้นะก็บอกมัน <laughs> กูไม่รู้โอ้กู
พี่อะไม่รู้เหมือนกันอะจะไม่บอกคนอื่นแต่ไม่รู้
นั่งบ่อยยังไม่รู้เลยตอนนี้ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนขึ้นเครื่องให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าบนเครื่องไม่ได้ถ่ายนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ2ชั่วโมงนะถึงจะแบบขึ้นเครื่องอ่ะ
งครึ่ง
<sighs> คือมาถึงสนามบินประมาณ8โมงอ่ะเครื่องออกบ่ายโมง <laughs> กูเลยอยากชอบเลย
ใครบอกให้เนี่ย
<laughs> เสียตังค์ด้วย6,000โอเคครับไปเจอกันทุกคน
ทุกคนตอนนี้ก็เที่ยง49แล้วนะคะ เราจะได้ขึ้นเครื่องแล้ว
หลับไปตื่นหนึ่ง
ไม่แทบจะไม่ได้หลับเลยพี่ทีมาหลับ มีนะมีหลักฐานนะอิมมีถ่ายไว้แล้วขึ้นเลยค่ะทุกคน
เกิน
จริงๆ ก็ไฟล์บินเราบ่าย 5 นาทีถึงสกลก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะไปอ่ะก็นั่นแหละค่ะ ก็กว่าจะถึงบ้าน
นอนไม่ไปไหนแล้ว
ก็ได้ค่ะทุกคนตัดภาพไปที่ขึ้นเครื่องเลย ไปทุกคนคะนึกว่าจะได้นั่งแยก
ถ้านั่งข้างกันก็จะนอนอย่างนี้แหละหลับปุ๋ยเลยอย่างนี้หลับปุ๋ยเลย
แต่อิมคิดว่าจะได้นั่งแยกนะ จะได้คุยกับผู้ชายได้
เสียเลย
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ออกเดินทางกันเลยนะคะ เจอกันที่สกลนครและนครพนม โอเคค่ะทุกคนก็ถึงสกลนครเรียบร้อยนะ ดูสภาพตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้นอนเลย ก็หลับบนเครื่องมาแล้วนะทุกคนขับรถไปที่บ้านนะคะ ก็เจอกันที่บ้านเลยค่ะทุกคนไปโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านอุ๋มอิ๋มแล้วนะคะแบบคนเยอะมากๆเลยนะ เสียงแบบเสียงดังมากอาจจะแบบรบกวนนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราทำคลิปกันต่อเลยค่ะนี่ก็
เออ
แม่ปะคะ นี่คือแม่ของมีแม่ค่ะ สวยเหมือนแม่ใช่ไหมล่ะ ตอนเราสาวแม่สวยมากเลยนะ ใส่เสื้อสีเหลืองนี่ร้อนแรงในใจ
ทองคำเต็มบ้านค่ะ
เห็นลูกเขยยัง
เห็น
หล่อไหม
ค่ะหล่อ
ขอถ่าย
จะ
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
อืม
ทำไมหน้าเป็นหน้ามันจังเลยอะ
ดูแก๊งรถเลย
ข้างหลังนี่แบบคนเยอะมาก รับขวัญเฉยๆนะ
รับขวัญทำงาน
ผูกแขนรับขวัญเฉยๆนะไม่ได้แต่งงานไม่ใช่งานมงงาน
ผูกแขนรับขวัญ คนอย่างเยอะ อ่ะ
ก็วันนี้นะคะก็มาให้เจอแม่อุ๋มอิ๋มนะคะ
ครับ
คลิปต่อไปจะเป็นทริป เที่ยวไหลเรือไฟอยู่ในตัวเมืองนครพนมบ้านอุ๋มอิ๋มจะอยู่นอกอำเภอเมืองนะคะก็เลยแบบเลยไม่ได้พักอยู่ที่บ้านนะคะทุกคนมันทำคลิปทำงานอะไรลำบากก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าคนเยอะมาก
ใช่ใช่เยอะจริง
ก็โอเค อ๋อดูแผนทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
นะ
เรื่องทางแม่เราวะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกป้าๆนะคะญาติๆก็จะมีฝั่งพ่อ
อ๋อ แล้วนู่นนะนู่นนะฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นไม่รู้
<laughs> เออไม่แฟนคลับเราแฟนคลับเนม
FC เออวะ <laughs> เราไม่เกี่ยวใช่ไหม
เออไม่
จะเป็นเที่ยวไหลเรือไฟนะคะก็ฝากดูคลิปด้วยนะคะโอเคค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะตรงชื่อโรงแรมว่าชิคชิคชิวโขงอะไรประมาณนี้แหละจำชื่อไม่ได้นะก็โรงแรมนะคะจะตั้งอยู่ตรงนี้เลยแลนด์มาร์คพญานาคเห็นปะ
เฮ้ยเท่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 
ใช่แล้วแล้วก็ติดริมโขงเลยนะคะก็ดูบรรยากาศเลยทุกคน
อืม เสียงดังมาก
ใช่ มันมีเวทีอยู่ตรงนี้ไง แล้วก็
อื ม
เมื่อกี้เพิ่งมีเรือไฟไหล ผ่านไปนะคะทุกคน แต่ว่าเราดูไม่ทัน เราออกมาไม่ทันนะคะ
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวจะเหลือลำสุดท้าย ลำรอบประมาณ สองทุ่มครึ่ง วันนี้นะคะเขาไหลทั้งหมด3ลำเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไหลทั้งหมด3วัน วันนี้เป็นวันแรก พรุ่งนี้น่าจะไหล2ลำ ที่เหลือก็ไหลพรุ่งนี้เลยมันมีเยอะมากเลยนะ
อ๋อ
รู้ป่าวว่ามีกี่ลำ
กี่ลำ
ไม่รู้เหมือนกันดูแป๊บ
อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะไหลอำเภออะอำเภอละ1ลำค่ะ
<laughs> อำเภอละหนึ่งลำ
ใช่ รู้ไหมว่าไหลเรือไฟอ่ะ
อ่ะ
เขาทำมาเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
คือไหลเรือไฟอ่ะเขาจัดขึ้นมาเพราะว่า แต่ก่อนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรชาวนครพนมอ่ะ
อืม
เขาทำขึ้นมาเพื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรสักการะรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า
อ๋อ
ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ความเชื่อมีหลายความเชื่อมันก็จะมีสักการะเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทใช่ไหมแล้วก็มีบูชาพญานาค
อืม
บูชา พระรัตนตรัย แล้วก็บูชาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่คงคานั่นเองก็คือแม่น้ำนั่นเองนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ความเป็นมาของไหลเรือไฟเนาะเผื่อแบบทุกคนไม่รู้ว่าเรือไฟคืออะไรพี่อุ๋มอิ๋มคะอย่างนั้นอย่างนี้ก็สามารถ search หาข้อมูลได้นะคะ เพื่อเป็นความรู้ในเรื่องของประเพณีบ้านเรานั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเรือไฟใกล้ๆเลย แล้วก็เดินดูงานนะคะ ทุกคน
อืมอืม
โอเค ไปเลย โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือพญานาคนะคะเขาเรียกหรือว่าเรียกว่าแลนด์มาร์คของนครพนมนั่นเองก็เดี๋ยวไปไหว้กันนะ
แลนด์มาร์ค
ก็เดี๋ยวมาดูริมโขงรู้สึกว่าเรือไฟลำสุดท้ายจะมาแล้วนะคะ ทุกคนมานี่เลย
ไหน อ๋อมาแล้วเรือสุดท้ายเฮ้ยแต่เห็นไกลๆโอ้โหใหญ่มาก
เอาลำนู้นก่อนก็ได้
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้คือลำที่สอง ใช่ลำแรกลอยไปแล้วลำแรกนะคะลอยไปประมาณช่วงทุ่มครึ่ง
อืม
แล้วก็ลำเมื่อกี้สองทุ่มตอนนี้ก็จะสองทุ่มครึ่งแล้วก็ลำที่สามมา แล้วทีเนี้ยเขาจะจุดพลุด้วยนะคะ ทุกคนแล้วเสร็จแล้วแบบสวยงามมากเดี๋ยวให้ดูเลย
ตอนไหนจะจุดตรงไหนอ่ะ
จุดตรงเรือไฟเลย ใช่
มีแสดงด้วยนะครับทุกคนครับอันนี้คือแสดง
ถ่ายรูปให้หน่อย ไหลเรือไฟอ่ะมีการประกวดด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าไหลกันเล่นๆนะไม่ใช่ว่าไหลเพื่อความเชื่อเพื่อความบูชาอะไรเงี้ยแล้วก็มีรางวัลด้วยนะคะมีถ้วยรางวัลด้วยนะทุกคน
อืม อ๋อก็คือแต่ละอำเภอส่งประกวด
ใช่ใช่ประมาณนี้
รูปอะไรอ่ะ
ดูไม่ออกเหมือนกันแต่ที่แน่นะที่รู้ๆคือการทำไหลเรือไฟอ่ะมันจะมีหลายรูปมากมีสิงห์มีพญานาคมีพระรัตนตรัยมีพระพุทธรูปแล้วก็เยอะอะเกี่ยวกับแบบสิ่งความเชื่อของชาวนครพนมชาวอีสานทั้งนั้นเลยอ่ะมีครุฑมีอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
ที่เห็นมันอยู่ที่เดิมนานแล้วตรงนั้นอ่ะ
ไม่มันจะไหลมันจะลอยมาอยู่เออมันมีทริคอีกอันหนึ่งคือก่อนที่เขาจะไหลเรือไฟใหญ่อ่ะเขาจะเอาเป็นเขาเรียกว่ากะลามะพร้าวอ่ะแล้วก็ใส่เทียนลงไปแล้วก็ลอยให้มันเป็นกระทงสายก่อน
อ่า อืม เป็นเส้น
ใช่ก็ไม่เชื่อก็ดูถ่ายใกล้ๆถ่ายตรงนู้นอ่ะมันจะมีแบบแสงไฟระยิบระยับตรงแม่น้ำอ่ะ
เออจริงๆเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นปะ
อันนั้นคือเขาเรียกว่ากระทงสายนะ
ที่ทุกคนเห็นเส้นๆป่ะเนี่ย
ใช
เส้นๆอ่ะ
่ นี่ไงนี่ไงถ่ายไกลไกลไกลซูมซูมไกล เออนั่นแหละแบบนี้แหละ
แค่นี้เหรอ
มันจะมีแบบพลุรางวัลด้วย จุดพลุเนี่ยประมาณเนี้ย
เนี่ย เนี่ยเริ่มจุดแล้วเริ่มจุดแล้ว
ที่เขาจุดเพราะว่ามันอยู่ถึงเขาเรียกว่าจุดกรรมการแล้ว
กรรมการ
เพราะว่าจุดกรรมการอยู่ตรงนู้นแล้วทีเนี้ยคือเขาก็จะจุดว่าเขามีลูกเล่นอะไรให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเขาก็จะตัดสินเรือไฟสวยงามเรือไฟแบบมีความหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ทั่วๆไปค่ะ
แต่มาถึงตรงนี้มันมองเห็นด้านข้างเรือแล้วนะ
เดี๋ยวมันจะมาจุดตรงนี้อีก
เป็นโครงไม้
มันจะมาจุดพลุตรงเราอีก
ใช่เหรอ
เพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์ค
มันจะไหม้ไหมเต็ง
ไม่มั้ง
ผมไม่ดูเรือแล้วคนดูนี่แทนนะ <laughs> เนี่ยมันเหลือเกินทุกคน ไม่ดูแม่งละเรือนะดูนี่แทนแล้วกันมันเป็นโครงไม้นะเนี่ยทุกคนอันนี้คือโครงไม้แล้วก็จุดไฟนะครับ
วิธีการทำเรือไฟอาจจะพูดก็คือเขาอุ๊ยไม่ทันเดี๋ยวดูก่อนก็ได้แต่อธิบายทีหลัง
เนี่ยจุดแล้ว
ถ้าเห็นข้างหน้าจะสวยกว่านี้
ใช่ไหม
ใช่แต่นี่คือเราเห็นด้านข้างใช่
เดี๋ยวอันนี้เขาจุดละ
แต่นี่คือน้ำจิ้มนะเดี๋ยวรอเจอรอมันไหลมาตรงที่เราก่อนแล้วเราถ่ายมันจะเด็ดกว่านี้
อ๋อ
มันจะเห็นด้านหน้าและเห็นเป็นรูปเป็นอะไรเลยอะ
โอ้ย พอ
วิธีทำของไหลเรือไฟนะคะ ทุกคนจะขึ้นโครงเป็นไม้ไผ่ก่อน แล้วก็ทำเป็นเหล็กเหล็กก็คือแล้วแต่รูปที่เราจะประดิษฐ์อ่ะแล้วแต่หมู่บ้านของอำเภอนั้นๆจะประดิษฐ์กันนะคะ ว่าจะทำเป็นรูปอะไร มันก็จะมีรูปในหลวง รูปพระพุทธเจ้า รูปเขาเรียกว่าอะไร รูปพญานาคอะไรอย่างเงี้ย คือมีหลายรูปมาก อันนี้คือเขาลอยอยู่กลางลำแม่น้ำโขงเลยนะทุกคนมันเลยแบบ
อันนี้น่าจะเป็นรูปพระพุทธเจ้าปะใช่ไหม
แต่ที่แน่ๆคือมันจะมีรูปวัดพระธาตุพนมเกี่ยวกับวัด
อ๋อ
ใช่อย่างขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมก็วัดพระธาตุพนมอะไรอย่างเงี้ย เห็นไง มันจะมีแบบเป็นองค์เจดีย์มีแบบแต่ละลำอ่ะมันมีหลายรูปรวมกัน ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปร้านหนึ่ง เราจะเห็นเรือไฟพอดีเลย จะสวยมาก ร้านอาหารร้านดีคาเฟ่
มีคาเฟ่
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยมีแต่ผู้หญิงอ่ะ
เดี๋ยวถีบเลย
โอเค
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็เราจะได้กลับกรุงเทพแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนไปค่ะทุกคนอยากให้ดูบรรยากาศตอนกลางวันก่อนอะ นี่เลยนะคะ ทุกคนก็เห็นเป็นริมแม่น้ำโขงนะ วันนี้นะคะเราก็จะไปที่วัดพระธาตุพนมด้วยไปไหว้พระธาตุแล้วก็กลับมาที่นครพนมก็ขึ้นเครื่องไป
กรุงเทพ
กรุงเทพใช่แล้ว
บ้านไปบ้าน
ก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่ อำเภอท่าพนม แล้วก็พอดีจะไปรับปู่กับย่ามาด้วยนะคะ ก็ไปไหว้พระธาตุด้วย ก็เจอกันค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็อิ่มอยู่ที่วัดพระธาตุพนมแล้วนะคะ พาพี่ทีมแล้วก็ญาตินี่มาไหว้พระธาตุพนมตรงนี้เลย อันนี้คือองค์พระธาตุพนมนั่นเองเป็นเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของนครพนมเนี่ยแล้วก็อิ่มเรียนม.ปลายที่นี่นะคะ อยู่เนี่ยโรงเรียนจะอยู่ข้างวัดพระธาตุพนมเลยเดี๋ยวอิ่มถ่ายให้ดูนะคะ ก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะทุกคนก็ คือเหมือนกับมาพักผ่อนกับครอบครัวอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะนะคะ ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ได้กลับกรุงเทพแล้วใช่ไหมโอเคก็ฝากกดติดตามช่อง umim Channel กับช่องจารทีมด้วยนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย